ครับผมสวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างเกมออนไลน์นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวผมลองกดเริ่มดูนะครับ เราสามารถสร้างเกมแบบนี้ได้ด้วยตัวเองนะครับมีคำศัพท์ cat แล้วก็หารูปภาพครับ รูปภาพไหนสมมติปึ๊บ นี่ นะครับก็เหมือนกับเกมเครื่องบินนะครับขับเครื่องบินไปชนกับ คำศัพท์ หรือรูปภาพที่มีตัวความหมายตรงกับคำศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ นะจะมีวิธีการสร้างอย่างไรนะครับ เราไปรับชมกันเลยนะครับ โดยเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือเว็บไซต์นะครับ Wordwall นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถ search ไปที่ Google นะครับ search เลยนะครับ wordwall.net นะครับ นี่นะครับ Wordwall นะครับ wordwall.net นะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นนะครับเราก็เลือกไปที่แรกนะครับ สร้างบทเรียนนะครับ wordwall.net นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ ทำการลงทะเบียนก็สามารถกดลงทะเบียนได้นะครับ ก็วิธีการก็คือกลับไปดูที่คลิปก่อนอันนี้นะครับ ผมได้นะครับทำคลิปเกี่ยวกับการลงทะเบียนไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการสร้างแล้วกันนะครับ มาดูนะครับว่าวิธีการสร้างสร้างอย่างไรนะครับ เมื่อเราทำการลงทะเบียนแล้วเราล็อกอินเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาที่ปุ่มสีฟ้านะครับ สร้างกิจกรรม สำหรับท่านใดที่นะครับอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือคลิกมาที่ตรงนี้นะครับ user ของเรานะครับ เราก็เลือกไปที่ภาษาและตำแหน่งนะครับ และที่ตั้งนะครับ แล้วก็เลือกแล้วก็นะครับ กดเปลี่ยนภาษาได้เลยนะครับ ตรงนี้ภาษาไทยนะครับ ก็กดเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะมาสร้างเกมแบบที่ผมได้ทำตัวอย่างให้ดูในเบื้องต้นนะครับ เราก็คลิกไปที่คำว่าสร้างกิจกรรมนะครับ สร้างกิจกรรมจากนั้นนะครับ จะมีกิจกรรมการเรียนรู้ให้เราเลือกเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นแบบฟรีก็จะเป็นตรงนี้นะครับที่ใช้งานฟรีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโปรนะครับ แบบโปรก็นะครับต้องทำการอัปเกรดหรือซื้อนะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ หรือจ่ายเพิ่มเติมได้นะครับ ในที่นี้ผมจะลองใช้แบบฟรีก่อนนะครับ กิจกรรมที่ผมจะทำก็คือกิจกรรม เครื่องบินนะครับ เครื่องบินนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่กิจกรรมเครื่องบินนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการตั้งชื่อผมจะตั้งชื่อกิจกรรมนี้ว่าอะไรนะครับ My Pet นะครับ ทั้งใช้ได้ทั้งไทยและอังกฤษนะครับ พิมพ์ได้หมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เป็นคำถามเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน multiple choice อะครับนะครับ เหมือนกับถูกเหมือนกาข้อกาเลยครับ แล้วก็ตั้งคำถาม คำถามจะเป็นรูปภาพก็ได้ หรือเป็นคำศัพท์ก็ได้ ในที่นี้ผมขอคำถามเป็นรูปภาพนะครับ รูปภาพสมมุติว่าผมจะให้ตั้งว่ารูปภาพนี้มีความหมายว่าอะไรเนาะ สมมุติอย่างนี้นะครับคำว่า นะครับเราก็สามารถ search รูปภาพพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ดูนะครับผมจะพิมพ์เป็นไทยนะวัว ได้ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปหา อะไรเขาเรียกอะไม่ต้องไปหา ภาพแล้วก็อัปโหลดขึ้นมานะครับให้ยุ่งยากนะครับตรงนี้เราก็เป็นคำศัพท์นะครับ ว่าคำในรูปภาพคือคำว่าอะไรนะครับ cow cat pig สมมตินะครับ แล้วก็ทำข้อถูกไว้นะครับ1ข้อจากนั้นนะครับ เราก็สามารถนะครับสร้างอีกหลายๆข้อได้เลยนะครับวิธีการ Copy นะครับก็นะครับถ้าเราอยาก Copy ก็นะครับ อาจจะเพิ่มคำถามใหม่ก็ได้นะครับแล้วสร้างใหม่หมดเลยหรืออาจจะเลือก Duplicate นะครับตรงนี้เพื่อทำการคัดลอกแล้วก็สร้างอีกข้อหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเปลี่ยนรูปภาพได้นะครับ ลบออกนะครับแล้วก็คลิกมาเปลี่ยนรูปภาพนะครับ ข้อนี้เราได้คำว่าอะไรเอ่ยสมมุติจะได้คำว่า bird แล้วกด search นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็นะครับ พิมพ์ข้อที่ถูกนะครับว่า bird อันนี้อาจจะเป็นนะครับ rat อย่างนี้นะครับผมขออนุญาตทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่2ข้อนะครับ เมื่อเราทำเสร็จทุกข้อแล้วนะครับเราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นนะครับหน้าจอก็จะปรากฏ ตัวอย่างเกมให้เราดูนะครับเราสามารถกดเต็มจอนะครับผมสามารถกดเต็มจอให้ดูได้นะครับเรากดคำว่าเริ่มนะครับ มีเสียงด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ปึ้ง ดูครับมีรูปภาพมาแล้วนะครับรูปภาพนี้คำว่าอะไรนะครับ แล้วก็รอครับรออ้าวคำนี้ปุ๊บเราก็คลิกเครื่องบินก็จะบินขึ้นไปนะครับชนกับก้อนเมฆ ตึงถูกต้องปึ๊บ นะครับ เอาละ ครับ ข้อต่อไปครับ โอ้ข้อนี้หายากมากเลยนะครับ โอ้ยโอ้ถ้าเราชนผิดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเราต้องหาคำศัพท์ให้มันเราสามารถเชิดหัวเครื่องบินได้นะครับ สมมติคำนี้ปึ้ง เหมือนกับโยกเครื่องบินเอาเมาส์โยกเครื่องบินเล่นได้นะครับนักเรียนก็สามารถเอามือแบบโยกเล่นได้นะครับ สมมุติเราทำได้แค่นี้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับเราลองเล่นดูแล้วนะครับเราสามารถแชร์ให้นักเรียนเล่นได้นะครับด้วยการกดไปที่คำว่าแชร์ จากนั้นนะครับเราก็เลือกทำเป็นสาธารณะ นะจากนั้นนะครับตั้งชื่อทรัพยากรนะครับชื่อไฟล์ของเราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ตั้งชื่อเสร็จแล้วเราก็ไปคำว่าเผยแพร่ แล้วเราคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้นักเรียนเล่นนะครับ สามารถเล่นได้เลยนะครับ แชร์ไปที่ Facebook Line นะครับ หรือ Google Classroom นะครับ ก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ